กินเวลาพวกเรามาเยอะพอสมควรในการติด ภารกิจอยู่ที่ทั้งจังหวัดนครราชสีมาและก็ที่จังหวัดขอนแก่นผลงานการปฏิบัติการในครั้งนี้นั้นนะครับ ในภาพรวมของ เลยหนองคายบึงกาฬนครพนมและมุกดาหารในกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านเม็ด นะครับ
เรามีคดีสำคัญนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณ
ที่จับได้ ในพื้นที่ของจังหวัด บึงกาฬนครพนมมุกดาหาร
ใช้เวลาตัดข่าวสิบนาทีอะบุเนี่ย บ่รู้ว่าสิลืมหยังแหน่
ชายแดนที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นผบชกตชดสองสี่เนี่ยได้ เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้กับพวกเราฟัง จะประสบผลสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าเราทำงานฝ่ายเดียวเป็นประโยชน์ในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจึงได้หันมาลำเลียงผ่านประเทศเพื่อนบ้านที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนะครับการสกัดกั้นในครั้งนี้เราเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ การดำเนินการอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าจะเป็นหน้าที่ของภาครัฐอย่างเดียวไม่ได้สิ่งที่เราคงจะต้องขอ
แล้วก็ ยาบ้าเนี่ยนะครับ เป็น ก็คงจะเป็นหลักการนะครับในเรื่องของงานด้านยาเสพ
ไม่ค่ะ คนละตัวกับ
ของฝ่ายทหารนะครับซึ่ง
อันนี้ให้สีเป็น
ที่ผ่านมาที่
หลังจากนั้นนะครับก็ได้นำผู้ต้องหาพร้อมของกลางเนี่ย เข้ามา ได้แสดงตัวตรวจค้นแต่ว่าทาง